สบายดี body, พี่น้องสบายดี so, body, พี่น้องเมื่อสกุขสกุลนเนาะเอาวันนี้ก็จะพาพพีพาน้องไปดีเอ็กซ์ันเพลงคือเก่าเนาะวันนี้จะพาพีีพาน้องไปดีเอ็กซ์ซันเพลงซีว่าให้ยอก่นะ้องห้องก็กคือเอสทีเอสเจ็ดสาิจงกับแทบดีบอยหรือว่าแทบดีบอเนาะและยุดสละบัน เอาเป็นยังไงนั้นเข้าไปติดตามหับชมหับฟังนากันเลย Thanks

ว่าเจ้านั้นมีผัวและเข้ามาตัวว่า,าใครเธอ

สีบอกว่าน่าใกลสี่ายมาจับที่แก้มเน้สี่ก็แนมขึ้นฟ้าอมสีชมพูปากที่เจ้าแต้มเสน่ห์เจ้าแห้งโอ้งามขนาดส่งกินัวควงไปลายกิโลยันตบล้มพังคนงามโอไยประมาทยันเลือดเด็ดโตมาเลเดอมาเลยเดอมาเลเดอมาแลเดอนีหฮาวนีหฮาสบายดีผู้สาวนักลาเงินหยวนมาเลเดอมาเลเดอมาเลเดอโอมาเลเดอหนีหฮาวนีหฮา หรือว่าจานั้นมีผัวและเข้ามาตัววา่าใกลเธอ สมีผัวให้กับบ่สนหักเจ้าอีลีบ่ได้มีปอมปนผัวเจ้าบ่เกี่ยวบ่ต้องมาวนเลิกกันตอนนี้ละแฮงดีนะมุนนายสิเป็นคนบ้แยงเจ้าเองในมือที่เขาบ่อยู่กับเจ้าไปป้าแม่ไปปาแม่ไปปาวเจ้าตอนนี้มันคือสิดีอ้ อาถือว่าจบไปนาะพี่น้องจะเป็นเพลงให้โยกแน่เนาะจะเป็นเพลงใหม่ของยุทธสาบันตะกะพิจิริงกับลายคนนานพี่น้อง